ตามประสาแม่
วันนี้นะคะทุกคนเราพามากินบุฟเฟ่อาหารอินเดียกันจ้า เราอยู่กันที่ร้าน Chowpati Indian Street Food นะคะ
อะไรสักอย่าง
มากินบุฟเฟ่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท เขามีหลากหลายราคานะ อันนี้พี่สาวนะคะ เคยกินอาหารอินเดียไหม
ไม่เคยเลย อยากลองกินมานานแล้ว ก็เลยน้องชวนก็เลยต้องมากินด้วย
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคนไม่เคยกินเลยนะคะ อ่ะแล้วคุณเคยกินไหมคะ
เคยกินมาก่อน
แล้วเป็นไง ชอบหรือไม่ชอบ
ก็โอเคนะ ก็เลยก็เลยมาลองร้านนี้
เมนูแรกนะคะมาแล้วปานิปุรีนะคะ เป็นกลมๆ
นี่ซอสมะขามอ่ะ
ใช่ ซอสมะขามกับซอส
เขาบอกเขาบอกให้ใส่พร้อมให้ใส่ด้วยกันสองอย่าง
ใช่ ทำหน้าตาน่ากินมากเลยนะ อ่ะลองชิม
หนูหนูจำน้ำมะม่วง
เป็นไงคะ ข้างในมันเป็นไส้เหมือนมันฝรั่งคลุกเครื่องเทศ
อืมเฮ้ยอร่อยดี
อร่อยใช่ไหมอ่ะพี่สาวเปิดซิงปานิปุรีเนาะต่างกันนั่นแหละใส่จริงๆอ่ะเขาบอกว่าต้องใช้ใส่อันเนี้ยเยอะๆเลย
ก็สองสองอย่างผสมกัน
อ้าว
ใส่แบบให้เต็มอ่ะ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
แต่ถ้าแกไม่เคยกินแกก็ลองสักสองสองช้อนก่อนก็ได้
อ้าว
อาจตายได้ <laughs> ถ้าคนไม่ชอบ
มันคืออะไรอ่ะ
กินเข้าไปเลยทั้งทั้งอัน
แป๊บนึงยัดไม่ลง อืม
เป็นไง
อืม
เย็นเย็นอ่ะ
เปรี้ยวหวาน
เย็นเย็นมิ้นมิ้นดูเขาเรียกใบอะไรสาระแหน่หรืออะไรก็ไม่รู้
อืม อืมอืม
ก็มิ้นท์แหละมันคือใบมิ้นท์
อร่อย
แปลเป็นภาษาอังกฤษคือมิ้นท์
ใช้ได้ไหมกินได้ไหม
อร่อยดี เหมือนกินแป้งแป้งบางๆ
กรอบกรอบ
กับ กรอบๆแล้วข้างในเป็นแบบ
ถั่วเอ้ยไม่ใช่ถั่วกับมันฝรั่ง
เออ แล้วก็อันนี้ก็เผ็ดๆหน่อย
เออ
อันไหนไม่รู้ว่าเผ็ดอ่ะ
น่ะเขาคลุกเครื่องเทศมา
อ๋ออ่ะไม่ใช่อันนี้เผ็ดเหรอ
อันนั้นมะขาม น้ำ
อ๋อ
ให้
มะขามเราจะมาดูเมนูต่อไปนะคะ อันนี้น้ำอะไรนะ mango lassi
เป็นลิ้นจี่
แล้วก็มีอันนี้น้ำลิ้นจี่มันลิ้นจี่โซดานะ เมนูเขาก็มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ หกเก้าศูนย์เน็ตนะ
ใช่
per person มีแบบเยอะมาก แล้วก็เขาจะมีภาษาไทยให้ด้วยนะ ดีตรงนี้แหละ
ว้าวอะไร
วิอันนี้อันนี้อะไรนะ โดซ่าใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็น
โดซ่า โอ้โห ใหญ่มาก เบลเลอร์บัตเตอร์เลยเนี่ย ข้างในมันเป็นไส้ อันนี้ไม่เคยกินเลยนะ ไส้มันฝรั่งมั้ง เนี่ย สองสอง ไม่เคยกินเหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจว่าคือรสชาติยังไง
ชิมดิ
เอาใหม่ แป้งเป็นไงคล้ายๆไง
ไม่ไม่เหมือนแป้งโรตี มันมันรสชาติมันของมันเลยอะ
เยี่ยมอ่ะ
เหมือนเครปหรือว่าไง
นี่นี่ถามถามคนนี้ถามคนนี้
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือน
มันเป็นยังไงวะ
เหมือนเหมือนมันฝรั่งทอดแต่มันนิ่มกว่า
<laughs> เหรอ
เออ
เนี่ยนะมันฝรั่งทอด
ลองกินดูดิมันมันอารมณ์เหมือนมันฝรั่งเลยอะ
ฉันต้องลองกิน
อร่อยมาก
อืม หอมหอม
ใช่ไหมมันมันไม่เหมือนเคฟนะ
อืม
อืมอร่อย
หอม หอมหอมแล้วก็
อันนี้อร่อยจริง
แป้งมันมีรสชาติ
เขาเรียกอะไรเหมือนอะไรวะ ขนมเบื้องเหรอ
ไม่ใช่
ไม่มันไม่เหมือนเหมือนมันไม่เหมือน
เหมือนกินเลเหมือนเหมือนเหมือนเลรส original แต่แบบทำเป็น
แต่นิ่ม
เป็นแป้งแป้งกว่ามันแป้งแป้งกว่า
แต่นิ่ม เออ อ่ะ
เอออร่อยดีเว้ยไม่เคยกินมาก่อนเลยอันเนี้ยจะมา
เนี่ยมันไม่ใช่ตรงกลาง
ลองชิมดูสิเออไส้มันแบบ ไส้มันเป็นมันฝรั่ง
ผิดมากผิดมาก
อืม ไส้ของไอตัวเครปมันอันนี้มันเหมือนมัน มันทาอะไรมาสักอย่างอะเนาะ
อืม
อืม หอม
อันนี้อร่อย
อืม เหมือนกินอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้แล้วอะ
แต่อาหารอินเดียก็รสชาติประมาณนี้แหละที่ข้าเคยกิน
คล้ายๆเลย นี่ปานิปุรีชอบมากเลย เป็นอาหารที่ชอบมาก นี่มาแล้วปานิปุรี อือหือไม่ได้วะคำเดียวอะใหญ่มาก
ก็ใช่ไงบอกให้ฉันอยากไป
ถ้ากินได้
อืม อืม
เองไม่รู้ของหนูเลยหรอก
อือหือ
อ่ะ
อืม อร่อย ใหญ่มาก
แป้งก็
อันนี้น้ำลิ้นจี่โซดาอร่อยมาก
อุ้ยหกกระเด็นแล้ว
หวานหวานซ่าๆกินแล้วสดชื่นอ่ะเหมือนมันแก้เลี่ยนได้อ่ะมีไอ้น้ำจิ้มอันนี้นะคะที่รู้สึกว่าไม่ชอบเลยอ่ะ มันเย็นเย็นแย่แย่ไม่รู้แล้วจืดจืดอ่ะเข้าใจปะ
ไม่รู้เดี๋ยวเส้นหมด
อันไหนอันไหนอร่อยสุดอันไหนข้าวสุด
อันนี้เผ็ด
อันนี้เผ็ดใช่
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวมันเองเข้าสุดละ
ตัวมันเองไม่ต้องจิ้มอะไรดีสุดแล้ว <laughs> เรามีเด็กมาด้วยนะคะเด็กก็ไม่สามารถกินปานิปุรีแบบ แบบเต็มๆได้นะเราเลยสั่งเป็นแป้งเปล่าๆนี่โอ้ยอันนี้เขา
แป้งเฉย
ครับนี่ก็ได้
เรียกว่าอะไรอะ
ๆฮะ
ไม่ใช่
อ๋อสลัด
สลัดสลัดอ๋อ หน้าตาแปลกๆ เดี๋ยวเรามาลองกินสลัดดูต้องใส่กับโยเกิร์ตเด้อ
เออ
อืม
ถ้าถ้าถ้าว่าเอาแป้งไอ้แป้งนานมา <laughs> มันผสมกับอันนี้แป้งมันน้อย
เย็นเย็น
อืม
เย็นเย็นๆแล้วก็แบบ
อ่ะมาลูกอ่ะ
แล้วก็แบบเครื่องเทศอ่ะ
ไอ้เครื่องเทศนี่ข้าทำใจไว้แต่แรกแล้วว่าต้องเจอเยอะ
เย็นเย็นเครื่องเทศแต่ว่าไม่ไม่ได้ฉุนขนาดนั้นเนาะ
ไม่ฉุน
เนี่ยแล้วก็จิ้มกับโยเกิร์ตด้วยก็กิน อืม
มันแปลกดีอ่ะ
จริงๆรสชาติก็ดีกว่าที่คิดนะดีกว่าหน้าตานะหน้าตามันดูแย่ๆไงไม่รู้อะ
ดีเออ
อืมอร่อย อืม ใช้ได้มีของมาอีกแล้ว
อะไรนะคะ กุ้งกระเทียม
กุ้งกระเทียม กุ้งกระเทียม
เทียมกับกุ้ง กุ้งกระเทย
lollipop เออ
อ๋อ chicken lollipop แต่มาแบบจิ๋วๆนะ มาแบบพอดีคน อันนั้นคือชาอินเดีย
ใส่นิดหนึ่งแล้วกัน
Indian tea มาซะน่ารัก
ให้มันให้มันมีความหวานนิดหนึ่ง
ดูแบบว่า
สมุนเหมือนสมุนไพรหลายๆชนิดผสมกันอะแต่อร่อย
อร่อยใช่ไหม
แต่มันต้องมันต้องใส่มันต้องหวานนิดนึงอะ
ไม่มันขมอะเข้มไปแฮะ
ถ้ามัน มันเหมือนกับมันมันก็ไม่เข้มไปนะถ้าแต่บางคนจะไม่ชอบเพราะรสชาติมันออกไปทางแบบ มิ้นมิ้นอะ
อ๋อ
ไปทางเผ็ดเผ็ด นี่เหรอ
จะมาลองกินกุ้ง ร้อนปะเนี่ย
ไม่ร้อน
นิดหน่อย
ไม่ร้อนมาก
อุ่น
ทำไมเหมือนอาหารไทยเลย
ๆเออ แป้งกรอบๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขา
อืม
อร่อยว่ะอันนี้อร่อยมากเลย
ทำให้ลูก
เหมือนกุ้ง กุ้งแล้วก็
คนละชิ้น
เขาเรียกกุ้งอะไร
กุ้งทอดอ่ะ
เออเหมือนกุ้งทอดแล้วไปคลุกซอสแบบ ก็ไม่เผ็ดนะก็ธรรมดาเนาะ เหมือนครีมครีมอ่ะ อืมแต่ว่าอร่อยดี ไม่มาน้อยอ่ะเอาอีกไหมล่ะ
อืม
Chicken lollipop โอ้ดู
ตำนานชอบชื่อชื่อน่ารักมาก
Chicken lollipop โห ถ้าจะเผ็ด อืม
เห็นไหม
ไม่เผ็ดนะ
อันนี้กินไปก็เผ็ดนะ
อืม
แบบเผ็ดกับกุ้ง
อืมกรอบอ่ะอืมลุงอ่ะ
โอ้
อร่อยดี
อืม
เอาแป้ง
เผ็ดแบบร้อนๆนะมันไม่ได้มันไม่ได้เผ็ดแบบ เผ็ดชาๆเขาบอกว่าน้ำตาจะไหล
เขาเรียกอะไร
อร่อยมาก
เลยนะคะมันอร่อยขนาดนั้นเลยอะ
อร่อยโคตรโคตรอันเนี้ย
อ่ะลอง
โอ้ยร้อน
มันจะแบบมีกลิ่นกระเทียมบางๆ แต่มันหอมมันหอมมากมันไม่กรอบมันมันกรอบนิดนึง
มันนุ่มอ่ะ
มันนุ่มมันนุ่มมากกว่าแต่มันมีความกรอบตรงผิวอ่ะเห็นไหมผิวมันจะมีแบบ บวมๆอ่ะ
เออ
เออแต่มันกลิ่นกลิ่นกลิ่นหอมมาก กินกับนี่เลย
ดีเลยไหมอันนั้นอะโอ้โห
อืม
ปลิ้น
อืมเข้าเข้า
อ่ามีเด็กแอบแอบเด็ดแป้งนานนะคะ
อือหือ
อันนี้ปานิปุรีต้องสั่งเพิ่มเลยนะอร่อย อืม อ่ากิน กินแป้ง โอ้โห มันน่ากินนะเนาะ สุดยอดเลย
อันนี้ร้อนนะลูก
อันนี้บริยานี่กับ
มามาเพื่อกิน
มาซาล่าค่ะ มันเล็กมากเลย หรือว่ามันเป็นเพราะเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเปล่ามันเลยเล็กมาก จิ๋วมาก
อืมอร่อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิม
แต่แป้งนาน
มาซาล่ากัน
กระเทียมอ่ะเด็กน่ากินได้
โอ้หอมมาก
แล้วเด็กอินเดียกินอะไร
อืม มาซาล่า
มันคงกินได้เด็ก เด็กอินเดียคงกินอย่างนี้ได้ตั้งแต่เด็ก
อืม แต่ร้านนี้ทำไม่เผ็ดอ่ะ
อ๋อร้อน
อืม อ่ะเรามาชิมข้าวบริยานี่ต่อ อืม ขออีกรอบ เผ็ดไหมวะ
เผ็ดนะ
อืม เผ็ดอยู่ ตอนแรกคิดว่าเด็กกินได้ เด็กกินไม่ได้เด้อ แต่ข้าวมันนุ่มนะ แห้งแล้วก็นุ่ม อืม อันนี้คืออะไรวะอ๋อหอมเจียว
ทำไมเขามีความรู้สึกว่าไอ้นี่ต้องกินเปล่าๆอร่อย
นี่คือความอะไร
อืมกินโดนหอมเจียวอร่อยมาก ปลาหมึก ร้อนไหม จิ้มซอสหน่อย อืม ปลาหมึกเฉยๆ <laughs> ถ้าไม่พูดตรงๆปลาหมึกเฉยๆไม่ว้าวเท่าไหร่ อีกุ้งเนี่ยว้าวกว่าจะมาลองชิมชาพี่ชายบอกว่าอร่อยมากแต่ฉันไม่ค่อยชอบกินชาอินเดียเพราะมันชอบใส่แบบ
ใส่โยเกิร์ตใส่
ใส่แบบ อะไรเครื่องอะไรสักอย่างที่มันกลิ่นฉุนๆน่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ มีกุ้ง
โอ้โหขม อ้ายไม่ไหวขม แรงมาก อืม ขมแมว ไม่ไหวขอผ่าน มันขมแบบ
มันกบแบบมันทุกอย่างเอาเครื่องเทศทุกอย่างรวมกันอะ
ขมแบบติดติดไอเนี่ยติดคออ่ะอันนี้คือไก่เตาถ่าน อินนี่เหมือนลาบเลย
แตงโมค่ะ
น้ำแตงโม
อันนี้กุ้งอันนี้กุ้ง วางไว้วางไว้มันร้อนอยู่อ่ะช้อน
มีน้ำแตงโมด้วยจะลองชิมไก่
เออไม่เป็นไร
ถ่านค่ะ ไก่ย่างถ่านหรืออะไรทักอย่าง เหมือนเป็นขมิ้นเลยโอ้โหดำ
อืม
<laughs> ดำมาก กลิ่นแบบอินเดียอินเดีย หอมร้อน ก็จืดๆนะหรือมันต้องกินกับอันนี้วะ ต้องกินกับหอมหอมแดงหรือเปล่า
เขาว่าเค็มเค็มเค็มแปลก
ลอง ลองชิมหอมหอมแดงเหมือนลาบเลยอ่ะเหมือนคลุกผงลาบมา
ๆหรอ เขาว่ามันเค็ม
อืม เครื่องเทศเครื่องเทศอืม ก็อร่อยอยู่นะกินได้อยู่
มันจะว่ามันเปรี้ยวอ่ะ
อะไรเปรี้ยวแต่ฉันว่ามันจืด
ไก่
ทำให้เขาว่ามันเค็ม
<laughs> คนนี้บอกว่าจืดคนนั้นบอกเปรี้ยวคนนี้บอกเค็ม
เค็มปี
มีทุกรสชาติกับไก่อันเดียวใส่ลิ้นเราจะไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> บอกไม่เหมือนกันเลยไก่มาจากหม้อเดียวกัน อันนี้มาอีกหนึ่งนะคะ
อันนี้
เขาบอกว่าอะไรชื่อชิคเก้นบินดาลูอันนี้ไม่เคยกินเหมือนกัน
เดียวนะสิลูกมันเกมอะไรเนี่ย
เป็นไง
อืม
เปรี้ยว
คืออะไรวะอันนี้เหรอ
กินมัน
เอ้ย
ถ้าเข้าคอ
แย่แล้ว
นะ
<laughs> ไม่รู้จะเปรี้ยวหรือจะอะไรอ่ะ
เออมันแสบคอว่ะมันเผ็ดเผ็ดมันเผ็ดแบบแสบคอ เผ็ดแบบแสบคอ
มันคืออะไรวะ
ใช่ไหม หรือกินแล้วมันขึ้นมันเข้าไปในคออ่ะ
อืมเผ็ด
ใช่ไหม
อันนี้มันอธิบายไม่ถูกว่ามันไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือหรือเค็มหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ที่แน่มันแสบคอมาก
เออมันเหมือนมันเป็นพริกแบบ
อันนี้มันมันไม่ใช่นะลูก
เข้าคอแหละต้องกินอูแต่เนื้อดูมันไอ้นี่มากเลยอ่ะ เปื่อยมากเลยเนื้อเปื่อยมากเลยเลย
เนื้อ เนื้อก็เป็นเนื้ออก
อู้ ลองชิมสิ
ไม่ไม่ไม่ค่อยต่างกันเนี่ย
หืมหืมแต่ไก่มัน
น้ำเปล่าเพิ่มขวด
ไก่มันนุ่มมากเลยอ่ะ
อืม
หืม
แต่อาหารมัน healthy เหมือนกันนะมันมันเป็นกับ
โห
อยากโดนกินน้ำแตงโม
แกงอะ
นะ
ไม่น่าจะ healthy
ทำไมอ่ะแกงมันไม่มันใส่น้ำตาลอะไรเยอะ
แกงกะทิไง ไก่อร่อยอะแต่ว่าน้ำมันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ อืม ไก่นุ่มมาก โคตรนุ่มเลย แต่ข้าวกินไปกินมานี่อร่อยนะเนี่ย
เออฉันก็ว่าข้าวอร่อย
มันแบบไม่ต้องปรุงแล้วเค็มๆน้ำลิ้นจี่นี่แก้วที่สองแล้วอร่อยมาก มันสดชื่นมากเลย ดีมากๆเลย
เอาน้ำ mango อ่ะ mango ยังไม่หมดเลย
ไม่ชอบฉันไม่ชอบกินน้ำมะม่วง ก็เลยไม่สั่งเนี่ยน้ำลิ้นจี่อร่อยอร่อย
น้ำลิชชี่
อืมกินแล้วมันตัดเลี่ยนแบบ
ไม่ไปเล่นกับเขา
ชิมไหม
เมื่อกี้ข้าวกินไปแล้ว
อ่ะเหรอ
แต่ว่าตัดเลี่ยนเหรอ
ตัดเลี่ยนโดยสิ้นเชิงอ่ะอร่อย
อิงอิง
มันมัน
อันนี้คือเคบับ เขาบอกว่าเป็นเคบับ ตอนแรกเราคิดว่าเคบับต้องเสียบไม้มาเนาะ
เออมาเป็นไม้แล้วให้แล่เอง
เป็นเป็นเคบับที่ไม่เหมือนที่คิดไว้ด้วยประประการทางปวง
ที่ว่าจะมาเป็นแรปอะเป็นแรปแบบ ฉบับเหมือน
อ๋อเออ ใช่
อืม
แบบผสมผักอะไรเงี้ย
มีซุปโพข้างในอันนี้คือเคบับนะหน้าตาประหลาดมากไม่เหมือนที่คิด
เออเออ
ลองชิม
นะข้างในเป็นแฮมเหมือนมันแฮมเบอร์กอะ ไหน โอ้กินกินแบบ ผักอะกินแบบสมุนไพรเยอะมาก เหมือนแฮมเบอร์เกอร์
เหรอ
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์มาก เฮ้ยกินง่ายกินง่าย
เหรอ
อืมไม่ไม่เค็มไม่อะไรมากเค็มก็ไปทางเค็มๆอ่ะ มันร่วนๆอ่ะร่วนๆอ่ะ
เหมือนแฮมเบอร์กอะ
อืมมันคือแฮมเบอร์กเลยว่ะแฮมเบอร์ก
แฮมเบอร์กแบบแบบ
แฮมแฮมเบอร์กแฮมเบอร์กอินเดียว่างั้นแหละ
ลองสิ เดี๋ยวมาลองเคบับนะ
มันมันมาก ฉันไม่ไม่โนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
กลิ่นแบบ กลิ่นเหมือน
สมุนไพรอ่ะ
เหมือนทอดมัน
เออเออเออ
กลิ่นเหมือนทอดมันเด้เลย
ๆมันต้องแต่อันนี้มา
อืม
แต่รสชาติมันสมุนไพรสมุนไพรเหมือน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 ผักบดอ่ะ
ไม่อร่อย ฉันไม่ชอบ
เออเหมือนไส้อั่วเออมันเหมือนไส้อั่ว
มันเละๆอะ
กินได้ไหม
กินได้ ก็ได้อยู่นะ
อันนี้เคบับนะคะ เคบับอินเดียใครจะกินก็กินเถอะฉันไม่กิน <laughs> ไม่อร่อย
กินกุ้งนะ
อ่าเวไม่แบ่งให้ใคร
มันเหมือนเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ที่แบบเละๆอะ
อืม
เละๆเละๆแฉะๆยังไง
แฮมเบอร์กเหมือนแฮมเบอร์กเละ
มันเหมือนไส้ผสมไส้อั่ว
ก็ไม่รู้อะ เออไส้อั่วทอดมันอะไรอย่างเงี้ย
ๆเหมือนไส้อั่วที่ไม่แน่นอ่ะ
ไม่ชอบอืมไม่ชอบ
มันร่วนๆอ่ะ
นี่
ของหวานมาแล้วค่ะ จุ๋มจิ๋มมากอันนี้นมปั้น อันไหนชีส
ไม่อันอันนมปั้นอะคืออันนี้
อ๋ออันนี้นมปั้น อันนี้ชีส อันนี้ไอติมมะม่วง
นี่อร่อยนะอิง
ชิม นมปั้นเหรอ
เวกินไหม อร่อยนะ
อร่อยดี แต่รสชาติไม่เหมือนที่คิด
ใช่เหรอนี่นมเหรอวะ
ทำไมอันนี้มันเหมือนเหมือนมีสับปะรดเลยอะ
อืมร้อน
มัน อันนี้ก็แปลก
ใช่นมเหรอ
เออเนี่ยขนมปัง
มันแม่งไม่ยอมกิน อิงระวังมันดี
ไหนลอง งงไปหมดแล้วอะไรเป็นอะไร
นี่คืออะไร
เฮ้ยอย่าดึงเล่น
เหมือนกระดาษทิชชู่เลยว่ะ
ใช่ไหม
<laughs> เหมือนกระดาษทิชชู่เลยอะ
มันอะไรไม่รู้ว่ากลมๆแบบพันๆกัน
นี่อะไรวะเนี่ย
แต่อันเนี้ย อันเนี้ยมันขึ้นชื่ออยู่นะของอินเดีย อืม
ไอเนี่ยรสชาติแปลกๆไอเนี่ยแปลกไอเนี่ยแปลก
นมนม
อันนี้อร่อยนะแต่มันเป็นสับปะรดสับปะรดไงไม่รู้อะ
มันพันไม่เข้าอ่ะ
อ่ะมันเป็น mango ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้แต่ฉันได้กลิ่นเหมือนเป็นสับปะรด
แต่รสชาติมันแปลก เหมือนใส่เครื่องเทศ
แต่อร่อยอร่อย เป็นไงลองซุปดิ
ทำไมรู้สึกเหมือนกินเหมือนชาไงก็ไม่รู้อะ
ไม่เอาระวังมันดีดใส่หน้า
นี่คือมะม่วงเหรอ รสชาติแปลก
มันเหมือนมันมี
ๆอะไรเปรี้ยวๆนิด
มะม่วง กับกับกับพวกสมุนไพรอ่ะ
ๆอ๋อ
มาระวังร่วง
เหมือนโยเกิร์ต
เหมือนเด็ก
ซุปข้าวโพดกัน ซุปข้าวโพดฮะ
แต่มันมันเป็นอันเดียวที่ไม่มีความเป็นอินเดียอยู่
อืมหวาน หวานเค็ม ใช่ไหม
อืมก็หวานแต่มันมันอร่อยดีมันมันก็เขียนว่าซุปมันก็เขียนว่าซุปหวานอยู่แล้วอ่ะ
อืม อร่อย เหรอ
อืม แต่มันแบบไม่มีเครื่องเทศอะ
เวลา
แต่หนักหนักพริกไทยนี่
อืมอร่อย อืมดูนั่นดิดูนั่นดิ
โอ้ก้อนอะ
ตอนนี้ก็คิดว่าครบถ้วนแล้วนะ
สมควรแก่เวลา
ทั้งข้าวหวานและเครื่องดื่ม มีอันเนี้ยมาใหญ่มาก <laughs> เป็นข้าวนะมาใหญ่เชียอย่างอื่นมาก็จุ๋มจิ๋มกำลังพอดีกินได้แบบหลากหลาย ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่าถามเยอะเดี๋ยวพุ่ง เข้มมาก
หกหกร้อยเก้าสิบบาทเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
เออคุ้มดิอร่อย
คุ้ม
อร่อยอร่อย
อันนี้แกเคยกินมาก่อนแล้ว
ไม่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 เคยกินที่นี่เคยกินอาหารอินเดีย
ไม่รู้แล้วหมายถึงว่าเคยกินอาหารอินเดียแล้วกินที่นี่แล้วรู้สึกยังไง
ไอแป้งอร่อยมากพวกแป้ง
แป้งหนาแป้งหนา
ใช่แป้งนานแล้วก็พวกแป้งคล้ายๆกับอะไรกรอบๆ
ไอ
ซุปซุปข้าวโพดอร่อย
โดซ่า
ซ่า
เออมีซุปข้าวโพดตอนหลังเขาสั่งมาเพิ่มเป็นซุปข้าวโพดกับอะไรนะปลาปลาน้ำมัน
ปลาน้ำมัน
ปลา
หอย
ปลาน้ำมันหอย
หอย
เออก็อร่อยดีแต่ปลามันจะเค็มไม่ได้เค็มนิดนะเค็มมากเลย
เค็ม เค็มชิบหาย
เค็มโอ้ยชิบหายเลย
อ้าว
จะมากินอีกไหม
ก็น้ำก็มาถ้า
ต้องต้องต้องทิ้งช่วงหน่อย แต่มาแต่แต่ถ้าชวนมาก็มาได้แต่ต้องทิ้งช่วงหน่อย
อะละ อะละพี่สาวไม่เคยกินเลยกินครั้งนี้ก็รู้สึกไง
เคยกินแบบแค่แบบเป็นอาราคาจานเดียวอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยกินแบบเต็มเต็มที่อย่างเงี้ย แต่ก็ถือว่าโอเคนะก็ก็แบบคุ้มอ่ะเออกินได้ไม่ไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่ได้แย่แล้วก็
กินได้กินได้ไม่ได้เลี่ยนอะไรใช่ไหม
เออมันไม่ได้แย่อะ
ไม่ได้อี้เออ
เออมันไม่ได้เลี่ยนไม่ได้เค็มไม่ได้แกงมากอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็มีหลายอย่างให้กินอ่ะ
เออแต่ในราคาหกร้อยเก้าสิบบาทมันก็สั่งได้แบบหลากหลายมากเลยเนาะ
เออ หลากหลายเออหลากหลาย
เหมือนกับเมนูมันหลากหลายแล้วมันอะไรที่มันอินเดียก็มีอะไรที่มันไม่ค่อยเหมือนอินเดียก็มีอยู่ใช่ไหมสำหรับคนที่แบบว่าไม่ไม่ได้ชอบอินเดียมากๆขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอมี
ใช่ใช่ ถ้าถ้าถ้าไม่รู้จะกินอะไรก็ถามพนักงานก็ได้ว่าส่วนใหญ่อะไรอร่อยกว่าที่ที่เขา แนะนำมาก็อร่อยทุกตัวนะ
แต่อาจจะ
อ่าน
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึง
เออพูดแล้วงง
เป็นแบบอินเดียพูดไทยอะไรเงี้ยเนาะอาจจะแบบว่าสื่อสารยากนิดนึงแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าแบบโอเคแล้วน้ำอะไรเงี้ยก็
ใช่
แปลกๆอ่ะ
เออ
ของหวานกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีชาอินเดียกาแฟอินเดียได้ปะเมื่อกี้
กาแฟอินเดียชาอินเดีย
เออ
น้ำอะไรลัสซี่
ลัสซี่น้ำมะม่วงมะม่วงลัสซี่อะไร
น้ำมะม่วง ก็มีพวกขนมหวานก็อินเดียอินเดียเลยแต่เราว่าขนมหวานไม่ค่อยโดนคือขนมหวานอินเดียมันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบ แบบเขาเรียกอะไรหมักหมักในน้ำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันโยเกิร์ตโยเกิร์ตหน่อยอ่ะ
เออแต่แบบไม่ค่อยถูกปากเราสักเท่าไหร่แบบน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมอ่ะเนาะ
อืม
ส่วนตัวคิดว่าอาหารอินเดียก็เป็นแบบรสชาติแบบกินง่ายนะมันเครื่องเทศมันไม่ได้ฉุนขนาดแบบร้านอื่นๆที่แบบเคยกินมาถือว่ากินง่ายอยู่ใช้ได้เลย
เออ ร้านก็ไม่ได้เหม็นเครื่องเทศนะถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบเครื่องเทศก็กินได้
อืม
นั่งได้ไม่ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้น
เครื่องเทศมันไม่ได้จ๋าขนาดนั้นนะเอาง่ายๆก็คือกินได้นั่นแหละคนไม่ชอบอาหารอินเดียน่าจะพอกินได้อยู่ไม่อีมาก
เออ
โอเคไปละ
บาย
บ๊ายบาย